คือผู้ใหญ่ปากจัดเป็นคนตรงถ้ามันไม่ถูกต้องผู้ใหญ่พูดเลยนะจูอย่าเพิ่งกวาดเดี๋ยวให้ตรงนั้นเงียบหน่อยเด้อเงียบเงียบสักหน่อยนึงกำลังสัมภาษณ์อยู่ <laughs> อ่ะต่อเลยจะลืมแล้วเนี่ย ถ้าใครไม่มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านผู้ใหญ่เล่นงานคนนั้นเลยนะถ้าหอกระจายข่าวยังยังไม่สำเร็จนี่ถึงบ้านเลย ก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือก็เป็นอาชีพเกษตรกรแหละค่ะทำนาเป็นผู้หญิงก็ทีแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เอ๊ะมันจะไปรอดไหมก็อยากพัฒนาพอเห็นบ้านมันยังไม่ก้าวไกลทันหมู่บ้านอื่นพอปีห้าสองได้รับเลือกมาเป็นผู้ใหญ่บ้านคิดว่าเออได้เวลาที่เราลงมือแล้วแหละต้องรีบทำเลยครบหนึ่งเดือนเนี่ยพาชาวบ้านทำถนนหนทางเลยบริจาคได้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเกณฑ์คนร้อยคนในสองวันซ่อมถนนนี่เสร็จหมดเลยนะโดยที่ไม่ง้อหน่วยงานอะไรทั้งสิ้นเลยลองดูว่ามันถ้าเรารวมพลังกันชาวบ้านจะอยู่ด้วยตนเองได้ไหมความเข้มแข็ง
ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเตยทุกท่านนะคะ
เทคนิคเยอะในการพูดนี่แหละมันถึงจะได้มาถ้าไม่มีเทคนิคการพูดเฉยๆนี่มันยากสมมติว่าคนทำความดีเราก็ยกย่องผ่านหอกระจายข่าวก็ตอนประชุมเราก็ยกย่องบางคนเนี่ยก็ให้ใบประกาศใส่กรอบให้เลยนะให้ชาวบ้านเขารับรู้ยกย่องไปมีชื่อเขาผ่านหอกระจายข่าวคนก็อยากได้ชื่อเสียงเหมือนกันทุกคนแหละ <laughs> ชาวบ้านเขาก็ชอบให้เราประชาสัมพันธ์ชื่อให้เวลาคนมาทำบุญร่วมเราก็ให้ศีลให้พรมีโชคมีชัยไปมีอยู่ดีมีสุขไปก็ตามอัตภาพ
คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ
โหแรกๆคิดว่าตัวเองจะรอดหรือไม่รอดเลยกว่าจะรวมตัวคนได้เยอะๆเนาะค่าตอบแทนผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เยอะเนาะเอามาซื้อของใช้ประจำวันเอามาทำจับฉลากให้ชาวบ้านเขาแบบมีความสุขในการที่เวลาเข้าร่วมประชุมก็กลายเป็นว่าเออประชุมเมื่อไหร่สนุกสนุกได้ก็ได้ใจทีนี้ถึงเดือนเมื่อไหร่มากันเพียบเลยบางหลังเนี่ยมาสองสามคนนะก็ลูกบ้านก็บอกว่าผู้ใหญ่พอเฮ้อแต่ทีนี้เราเรามีความสุขในการให้ไงทำให้เขาสดชื่นอยากจะมาเรื่อยๆอย่างนี้เราก็ติดใจเนาะไม่ใช่เขาติดใจนะเราติดใจ ทีนี้ต่อมาต่อมาสองปีก็หยุดตรงนั้นเออลองดูที่ว่าถ้าเราไม่มีจุดตรงนี้แล้วที่เราทำมามันจะประสบความสำเร็จไหมก็มาเหมือนเดิมมันได้เลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือผู้ใหญ่ปากจัดเป็นคนตรงถ้ามันไม่ไม่ไม่ถูกต้องผู้ใหญ่พูดเลยนะจูอย่าเพิ่งกวาดเดี๋ยวให้ตรงนั้นเงียบหน่อยเด้อเงียบเงียบสักหน่อยนึงกำลังสัมภาษณ์อยู่อ่ะต่อเลยจะลืมแล้วเนี่ย ถ้าใครไม่มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านผู้ใหญ่เล่นงานคนนั้นเลยนะถ้าหอกระจายข่าวยังยังไม่สำเร็จนี่ถึงบ้านเลย
ในการทำความสะอาดหมู่บ้านถ้าท่านไม่ทำใครผ่านไปผ่านมาเขาจะดูได้ว่าท่านขี้เกียจเราจะเช็คเอาไว้เลยว่าบ้านนี้ไม่ทำท่านจะโดนพิจารณานะคะสังคมในหมู่บ้านเราจะลงโทษการห้ามตากผ้าหน้าบ้านกางเกงในก็เหมือนกันนะคะในห้องน้ำนี่ห้ามตากนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานเดินตรวจทุกอาทิตย์
ปากจัดนี่คือไม่ได้ด่าแต่เราต้องสอนเราต้องพาทำเหมือนทำความสะอาดหมู่บ้านถ้าเราไม่ย้ำทำนะก็เดือนต่อๆไปก็เริ่มเริ่มซาแล้วเราทำไปแล้วให้คนอื่นเขาได้ผลได้ประโยชน์ได้งานแล้วก็ทำให้เขามีความสุขเราก็มีความสุข มีคุณธรรมจริยธรรมเสียสละถ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผู้นำต้องเดินหน้าก่อนเสียสละแรงกายแรงใจแล้วก็ทรัพย์ด้วยบริหารจัดการคนไปไหนก็ต้องใช้ตังค์ผู้ใหญ่ก็ต้องควักกระเป๋าตัวเองภาษีสังคมเนาะซองมาสักเดือนหนึ่งสี่ห้าซองเนี่ยจะใส่เล็กใส่น้อยก็ไม่สมหน้าผู้ใหญ่เนาะคือรักษาหน้าตัวเองด้วยรักษาหน้าลูกบ้านด้วยเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเสียอย่างเดียวเสียสละคิดแล้วต้องทำคิดแล้วถ้าไม่ได้ทำเนี่ยมันจะนอนไม่หลับคิดคืนเดียวเช้าขึ้นต้องรีบทำละเกินเจ็ดวันแล้วเรางานไม่สำเร็จแน่กล้าพุ่งชนกับปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาทำอะไรก็ทำไปเลยพอเจอปัญหาเราค่อยมาแก้เพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะไม่รู้ว่ามันปัญหาเกิดขึ้นถ้ามีโอกาสหน่วยงานเข้ามาเยอะเราก็ได้ความรู้ถ้าหน่วยงานเข้ามาน้อยโอกาสเราก็จะน้อยลงแต่เราก็จะพาชาวบ้านไปหาโอกาสข้างนอกก็คือแสวงหาเนาะสิ่งไหนที่มันดีแล้วสำหรับชุมชนแล้วเราไม่หยุดการเรียนรู้ไง มหาลัยชีวิตเนี่ยมันจะศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีละ step ขั้นตอนไปเรื่อยๆความรู้ต่างๆเนี่ยถ้าเรามีติดตัวมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดจนตายอะเนาะ โอ้โหรางวัลผู้ใหญ่เนาะ เยอะมากของตัวเองเนี่ยสองปีก็ได้ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแต่รางวัลที่ได้มาส่วนใหญ่เป็นของชุมชนล้วนๆการมีส่วนร่วมของชุมชนก็คือในเรื่องของหมู่บ้านต้นแบบหลายๆต้นแบบ ส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ค่อยอยากได้งบประมาณถ้ามาจริงๆอยากให้ด้านความรู้มากกว่าหน่วยงานเข้ามาก็คือโอกาสที่ดีที่เขาเข้ามาแล้วให้ความรู้เราเราก็จะได้นำมาใช้ได้ตลอดแล้วก็จะสอนลูกสอนหลานไปเรื่อยๆ ผู้ใหญ่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ